ทีนี้เมื่อสักครู่พูดถึงสมาธิสั้น ปัญหาของเด็กสมาธิสั้นเป็นยังไง แล้วอย่างเด็กบางคนที่เป็นไฮเปอร์ อย่างนี้เราจัดว่าเป็นประเภทหนึ่งของสมาธิสั้นไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่าไฮเปอร์เป็นคำกว้างๆอะไรก็ตามที่ยุกยิกเราเรียกไฮเปอร์หมด
ค่ะ อ่า
ทีนี้ก็ต้องมานั่งแยกเนาะว่า
ค่ะ
ไฮเปอร์นี้ เป็นโรคสมาธิสั้น หรือไฮเปอร์นี้ เป็นเรื่องของนิสัยทั่วๆไป
อ๋อค่ะ
นี้เรามาพูดถึงกลุ่มไฮเปอร์ที่เป็นลักษณะของสมาธิสั้นแล้วกัน
ที่เป็นสมาธิสั้นค่ะ
ถามว่าปัญหามีไหมมีมีนะครับ
อืม
เพราะว่า สมาธิสั้นเนี่ย สมองส่วนหน้าเนี่ยเขาจะบกพร่องในเรื่องของการที่จะควบคุมตนเอง
ค่ะ
ควบคุมความอยาก
ค่ะ
นะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ นะไม่สามารถที่จะควบคุมความต้องการของตัวเองได้
อืม ค่ะ
รอไม่ได้ นะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆเพราะนั้นอาการตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้รับการแก้ไขเลย
ค่ะ อ่าค่ะ
โตขึ้นมาเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนนะก็คือเรียนไม่ได้เรียนแล้วก็นั่งเหม่อไปเรื่อยๆเรียนแล้วก็จำไม่ได้
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะพอจำไม่ได้เรียนไม่ได้ก็ซ้ำชั้น นะพอซ้ำชั้นก็โดนครูว่า นะโดนเพื่อนแซวโดนพ่อแม่ว่าก็รู้สึกแย่กับตัวเองอีก
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะพบว่ามันสัมพันธ์กับมีภาวะซึมเศร้าในอนาคตด้วย
โอ้ค่ะ
นะแล้วก็สัมพันธ์กับเรื่องของการใช้สารเสพติดด้วย
ค่ะ
นะเพราะว่าเขาอดทนไม่ได้นั้นเขาก็จะไม่อดทนกับสิ่งยั่วยุ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
นะอะไรก็ตามที่ที่เขาชอบที่เขาชอบใช้เขาจะใช้อันนั้น
อืมอันนี้คือไฮเปอร์ถ้าไม่ได้รับการรักษาถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกครับ
วิธีการรักษาของไฮเปอร์คืออะไรคะทานยาใช่ไหมคะ
สำหรับสมาธิสั้นนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือการใช้ยาร่วมกับการคุมพฤติกรรม
อ่า อ่าค่ะ
แต่ต้องใช้ยาเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของ ความผิดปกติทางสมองส่วนหน้า
สมอง ค่ะ
นะครับโดยสารสื่อประสาทที่พูดถึงคือเรื่องของโดปามีน
อืม
ยาตัวนี้ก็จะไปเพิ่มสารสื่อประสาทโดปามีนนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับนั้นพอเด็กกินยาไปเนี่ย เด็กก็จะรู้สึกนิ่ง
ค่ะ
นั่งนิ่งๆสามารถจดจ่ออะไรได้นานขึ้น พอนั่งนิ่งๆจดจ่ออะไรได้นานขึ้นเขาก็สามารถที่จะรับข้อมูล ได้ดีกว่า
อ่า